สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็หลังจากที่ PUBG นะครับได้มีการอัปเดตแพทใหม่เข้ามาเนาะ เมนูต่างๆนะก็จะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะการตั้งค่าพื้นฐานเนาะ ซึ่งหลายๆคนนะครับก็หา ตัวเมนูเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเลือกเซิร์ฟเวอร์ไม่เจอเนาะ <laughs> ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ บางคนตอนนี้ไป ท่องเที่ยวอยู่ยุโรปนะอเมริกาอยู่ หรือว่าบางคนก็อยากจะเปลี่ยนจากเอเชียไปเล่นอย่างอื่นเนาะตอนนี้ก็หาไม่เจอเนาะ และก็หลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับว่า ตอนนี้สามารถเล่นเป็น โซนนะครับ เป็นจังหวัดเป็นเขตได้ด้วยนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่ามัน เปลี่ยนอะไรยังไงเนาะ ครับผมไปที่ตั้งค่านะ แล้วก็พื้นฐานเลยนะครับผม ในส่วนของคนที่จะเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ให้กด ปุ่มไปที่บัญชีนะครับ บัญชีตรงนี้นะเนี่ย ตรงด้านล่างนะครับ ด้านล่างมุมขวามือ เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะมี 3-4 เมนูเนาะ ตรงเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับ อยู่อันสุดท้ายนะ เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็กดไปที่แก้ไขเลยนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเลือกไปแล้วเนี่ย อีก 60 วันนะครับ มันถึงจะ กลับมาได้ ถึงจะเปลี่ยนได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็เลือกให้ดีๆนะครับผม เนี่ย ตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนก็ ลองเปลี่ยนไปเล่นดูนะ เผื่อได้บรรยากาศใหม่ๆนะครับ โอเค ตัวนี้เสร็จแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูว่าไอตัวที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ย มันเล่นเป็นโซน เป็นจังหวัดเนี่ย เป็นเขตเนี่ย มันอยู่ที่ไหนเนาะ ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ อยู่ไหนล่ะ นี่ไง การอนุญาตฟีเจอร์โซนนะครับผม มันก็จะมี ปุ่มแก้ไขนะครับ ปุ่มแก้ไขเนี่ยที่คลิกเข้าไปตรงแก้ไขนะครับ ปึ๊บ แล้วก็มาแตะที่นะครับ แตะเพื่อตั้งค่านะครับ เนี่ยตัวสีส้มๆเนี่ย ปึ๊บเข้าไปเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะมีแต่ละจังหวัด แต่จริงๆมันเขียนว่าอำเภอ จริงๆไม่ใช่อำเภอนะ เป็นจังหวัดเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะ ก็จะเป็นจังหวัดใหญ่ๆเนาะ ที่มันสามารถที่จะเลือกเขต ได้เนาะ อย่างกรุงเทพนะครับ เนี่ย เห็นไหม มันก็จะมีเขตจตุจักร ถนนเยาวราชอะไรประมาณเนี้ย สวนลุม วงเวียนใหญ่ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆ อย่างเชียงใหม่ เชียงใหม่อย่างเงี้ยก็ได้นะ เฮ้ย นะ นี่เชียงใหม่นะ เชียงใหม่นะ เนี่ย กาดหน้ามออะไรเงี้ย เชียงรายไม่ได้นะชลบุรีได้นะชลบุรีสวนนงนุชหาดพัทยาอะไรเงี้ย เดี๋ยวอยู่ขอนแก่นอย่างขอนแก่นไม่มีนะ เดี๋ยวดูจังหวัดใหญ่อื่นๆบ้าง มีไหม นครปฐมอย่าง โคราชก็ไม่มีนะ นครศรีธรรมราชก็ไม่มี ปทุมธานีที่เป็นปริมณฑลก็ไม่มีนะครับ เลือกไม่ได้นะเล่นได้เฉพาะเป็นจังหวัดนะครับ ที่ไหนอีก หมดหรือยังจังหวัดใหญ่เรา อย่างสงขลา ก็ไม่มีนะ สุราษฎร์ก็ไม่มี อุบลก็ไม่มี อุดรนะครับเล่นได้แค่จังหวัดนะ ไม่มีเขตนะกำหนดเขตไม่ได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ลองเล่นดูเนาะเผื่อว่าแบบว่า ใช้ภาษาเดียวกันหรือว่า สุ่มไปเจอเพื่อนนะ หรืออาจจะเจอแฟนเก่าอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ล้อเล่นเนาะโอเคเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเล่นในเขตจำกัดเผื่อแบบว่า เราคือมือหนึ่งของจังหวัดอะไรเงี้ยนะครับก็ลองเล่นดูตัวนี้ก็จะมีอายุนะครับ มีอายุ30วันนะครับ ถึงสามารถเปลี่ยนได้นะก็ไม่นานนะ1เดือนนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะลองเปลี่ยนดูนะลองเปลี่ยนดู เผื่อมันจะได้กินไก่บ่อยขึ้นจริงไหมไม่รู้ <laughs> โอเคนะครับก็ลองปรับเปลี่ยนกันดูได้นะเพราะว่า มันจะค่อนข้างสนุกนะผมว่า มันสามารถ อะไรอะแชทเฉพาะเมืองเดียวกันก็ได้อะไรเงี้ย ผู้เล่นเมืองเดียวกันอย่างเงี้ย คุยกันอะไรอย่างนี้ได้เนาะ โอเคครับผม ก็ นะครับลองปรับเปลี่ยนกันดูเนาะ สำหรับ ท่านที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกด Like กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ